เอาล่ะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Art Ender นะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันนะครับ ในโจรสลัดนะครับ โอ้ย ตัวอะไรวะน่ะ โอ้โหนั่นมันปลาวาฬ อืม เอ่อเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าผมจะได้เป็นอ่าแจ็คสับกัปตันได้ไหมนี่อะไรวะ มันคือเงินเหรอ โอ้ วันแรกมาก็โอ้ my god มันคืออะไรวะ โอ้โห ทะเลอันแสนโหดร้าย มันจะโอ้ย มันจะเขมือบผมแล้ว ไหนลองดำน้ำดูซิว้าว เฮ้ย มันจะแดกผมไหมเนี่ย เฮ้ย มีมี lobster
Nope.
เฮ้ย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  ไปไกลๆ เจ้าวาฬน้อย โอ้ย มันไม่น้อยอะเนี่ย มันตัวเติบ โอ้ย ผมจะไปเก็บ lobster โอ้โห นี่มันทะเล อ้าว lobster หาย เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้ว lobster เอาแล้วนะ lobster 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 ได้เนื้อ lobster แล้ว หาง lobster ว่ะแรก ก่อนที่จะไปเป็นโจรสลัดนะ ขออนุญาตตัดต้นไม้ดูก่อนนะ โอ้ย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 แม่งล้มทั้งต้นเลย ว้าวตอใหม่ตอใหม่ หัว ชุบชุบชุบโอ้โห อะไรวะน่ะ โอ้ ลิงเพียบเลย เจ้าลิงกัง โอเค เฮ้ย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 อะไรวะน่ะ ทุบแค่อันเดียว แม่งตกมาทั้งต้นเลย เอ๊ะ แก แกตัดต้นไม้
Nope.
ไม่นะมันบ้านฉัน อ้าว เอาโทษทีว่ะ พอเดียวไม่เห็นปลาบูทอง เอาชีวิตรอดเนี่ยผมบอกไว้เลยนะ สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คืออาหารนะครับ
Okay.
เดี๋ยวต้องสร้างเรือด้วยนะ ชุบ โอเค มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้ทะเลแสนงาม เอ้ย มีแอปเปิลสามลูกแล้วนี่หว่า โอ้ย ของตกเพียบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำทะลักน้ำแตกน้ำแตก โอ้ยแตงโมมันมันน้ำแตกขนาดนี้เลยวะน้ำเดินเขาเรียกน้ำเดินอยู่แล้วนะ ว้าวว้าวมันร่วงใส่หัวว่ะ อืม เฮ้ยเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถคงไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคุณ อืมก่อนที่เราจะ ผจญภัยนะฮะเราจะเฮ้ย เรือใครวะเนี่ย มันขึ้น มันบอกให้ใส่ต้นไม้เหรอ ไหนวะ อ้าวไม่ใช่วะทำไมใส่ไม่ได้อะ โอ้โหเรือใครวะเนี่ย มันคือวิหารอะไรวะเนี่ย โอ้วิหารวิหารล่างวิหารล่าง โอ้หลุมอะไรวะน่ะ ไม่โอ้โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยตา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 ย โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง มีกล่องอยู่ด้วยโอ้โหเกือบแตกเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับโอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ยของเพียบ โอ้ยเกือบหลับแต่กลับมาได้โอ้แม่งพังลงมาได้ไงวะ เฮ้ยแต่มีชุดเว้ย เต็มแต่เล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 ็ม เอ้ย มีกล้อง ส่องทางไกลด้วยโอเคพร้อมจะเป็นโจรสลัดแล้ว โอโอเค เฮ้ยมีฐานด้วยว่ะ อืม โอเค ที่ขุดหิน อืม เอาละนะ ขุดขุดโอ้ย หินตก เอ๊ะมันคาใจกับมันบอกให้ต่อได้แต่มันต่อไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย หรือว่าเป็นไม้นี้วะ ไม่ใช่วะ ชุบ โอเค ปักอาณาเขตไว้ก่อน ใช่ป่ะโอ้ใช่เปล่า เอ่อไม่เอ้ยใช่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  อันนี้ทำได้เปล่าวะ โอเค โอเค ไหนลองเอามาใส่ดูดิ โอเค โอ้โห ตาแดงเลย ที่นอนก็ไม่มีนะฮะ ชุบ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนา โอ้ย ดวงจันทร์ กลมโคตรเลย โคตรน่ากลัวครับ บอกเลย ชุบ ลงมา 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันมาแล้ว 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 ไปแล้วเว้ย รออะไรอ่ะ โอเค มาดูสิ หนึ่ง สอง สาม ว้าว โอ้โห แม่งมันต้องต่ออีกอะ โอ้ย อีกเก้าอัน พระเจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ชุบ โอ้ว้าว เชี่ยและไม่พอ แตมตะเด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 มโอ้ย ตัวอะไรตาสะท้อนแสงวะ โห ซอมบี้ มาดิ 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 มา มาดิ มาดิ โอ้ยโอ้ย โดนไก่ ตอนนี้ก็เช้าแล้ว อืม โห creeper ว่ะ ไป โอ้ย กระดูก กระดูก มันยิงปืน กระดูกถือปืนว่ะ ยุคไหนวะน่ะ โอ้ นี่เราทำเรือทั้งคืนเลยนะ ปั๊บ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  อ้าว ขนแกะไม่มี โอเค เดี๋ยวเช้า เดี๋ยวเราจะเดินทางหาขนแกะกัน อืม เผื่อได้กระสุนปืน อ้อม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  โอ้ยมี snipe ว่ะ sniper ว่ะ เหี้ยกระดูกยิง snipe อ่ะคิดดูดิ แต่เป็นปืน snipe ที่แบบยุคโจรสลัดนะเฮ้ยมีวัววัวด้วยเฮ้ยเฮ้ย ยุงหรือผึ้งวะน่ะ อย่าไปยุ่งกับมันเลยเป้าหมายของเราคือ จะไปไหนไอ้เจ้ามนุษย์ที่ข้ารู้นะว่าเจ้าจะมาทำอะไรนะ เฮ้ยเปล่าเลยข้าไม่ใช่ไม่ได้มาจะมาเอาขนแกะสักหน่อย เจาะเจาะเจาะ เออ เอ๊ะ ชุบแกะจ้าแกะจ้าแกะจ้าอืม สี่อันอยู่เลย เฮ้ยนี่มันอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ มันมันมันน่าสงสัยมาก เอ๊ะมีอะไรวะ ไม่มีอะไรวะ เฮ้ยโครงกระดูก มีอะไรอยู่วะ โอเค มามะเจ้าแกะน้อย หนึ่งตัว ชุบชุบชุบโอเค มาเอาเนื้อมา เนื้อมา โอ้ยต้นไม้โต เอาแล้วนะ โอเค โอ้โหอีกสามอัน ค่อยหาเหอะ ชุบ อือหือ โอ้ยนี่ก็สองสามคืนไปแล้วนะครับ ก็เฮ้ย มันตัดไม่หมดวะเนี่ย ชุบเข้าไป โอ้ยร่วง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  ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะครับไป โอเค หนึ่งสองสามโอเค อ๋อทำรั้วสบาย อืมสามสิบสามเอาดิ ชุบ อืม อะไรอีกวะ สมอเรือนี่มันคราฟยังไงวะเนี่ย สมอเรือ เอ๊ะเดี๋ยวดิเฮ้ยเราก็มีนี่หว่า ได้มาได้ไงวะเนี่ยว่าแล้วเคยเห็นที่ไหน ขาดอะไรวะนะ เชือกแปดอันเหรออ้าวเชือกมีตั้งสิบเก้าอัน โอ้ยโอ้ยโอ้โหเรือเราเสร็จสมบูรณ์ เอ้ยมันต่อได้ด้วยว่ะ อ้าวเตียงก็ครบ อย่างนี้ เอามาทำที่นอนกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ว้าวตั้งกล่องบนเรือได้ด้วยว่ะ อืมใช้เชือกยังไงวะเนี่ย เกี่ยวไม่ได้ว่ะ เฮ้ย มามานี่ มามานี่ ลากเรือ เข้ามา เข้ามา ลงน้ำลงมา ว้าว ตุ้ม จอม ว้าว มันยังไม่ลงน้ำลึกเลยนะ ไหนวะขอลองขึ้นดู อืม เอ้ยถอย มันเป็นสีส้มอ่ะเพื่อนๆอ๋ออย่าบอกนะว่าไอ้แถบด้านล่างมันเป็นแรงลมนะ โอ้ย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 อ๋อมันไปตามแรงลมเรือใบ ไหนเราขอเทสก่อนนะ วูมจันดะดำจัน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 ดำ ว้าวทะเลสีดำ เอาใบเรือลงเออ โอเค ลำเรือไว้ก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ยสตีฟมันกินกล้วย เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันมีกล้วยหรือเปล่าหรือผมตาฝาดวะ โอ้ยได้กล้วยจริงด้วยว่ะ เราจะเลี้ยงสตีฟกันดูนะไอ้ สตีฟลูกพ่อ สตีฟ สตีฟมาดิ เราโอ้ยสตีฟเดินทางออกเดินทางกัน เอ้ย ไม่ใช่สิ จูงสตีฟไป สตีฟมา ขึ้นหลังได้เปล่า โอ้ยสตีฟตามมา สตีฟมันจะตามเปล่าวะเนี่ยเอาสตีฟไม่ตาม มามานี่ ขึ้นมา อืม เออ ต้องอย่างนั้น โอเคนะครับสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอดในโจรสลัดหนึ่งร้อยวันนะครับก็ อี พี แรกผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อี พี ต่อไปเนี่ยผมกับสตีฟก็จะออกเดินทางกันแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ
Okay.
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับสตีฟลิงน้อย